ยุทธ์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับจันพิษ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อ่า
ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการ Talking Thailand นะครับ
ครับผม
วันนี้พบกับอาจารย์วิโรจน์อะไรอาจารย์พิชพงศ์สวัสดิ์และผมธีรัตน์รัตนเสวีนะครับสำหรับใครที่ติดตามเราบนทีวีดาวเทียมนะครับ ขอย้ำว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะไปอยู่บนรายการของเราเนี่ยไปอยู่บน พี เอส ไอ ช่อง ห้าสิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าบน เอ เอส Play เนี่ยยังไม่มา เดี๋ยวต้องไปจี้ว่าเมื่อไหร่ช่อง ห้าสิบเอ็ด จะโผล่มาบน
อืม
เอ เอส Play นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องทางที่ติดตามพวกเราได้สะดวกที่สุด แนะนำว่าดูบน YouTube หรือว่าบน Facebook ดีกว่านะครับ
อ่า นะฮะใครที่มีสมาร์ททีวีไม่ยากเลยครับ
ครับ
สามารถที่จะเอา cast คือท่านไปเปิดหาในนั้นก็ได้ หรือจะ cast ขึ้นไปก็ได้ไม่ยากลองดู
อืม ครับ
นะครับให้คนที่บ้านช่วย
จาก YouTube อ่ะเหรอ
ใช่ใช่มันจะชัด
ใช่
ครับ
กว่าดูบนทีวีดาวเทียมด้วยนะครับ
นะ
แต่ว่าสำหรับบางคนอาจจะยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะพยายามหาช่องทางที่สะดวกที่ท่านติดตามชมรายการของเราผ่านทีวีดาวเทียมให้ได้
อืม ผมว่า ผมว่ามันมากนะพี่เก๋ทำแอปเลย
เออ
แบบกดเข้าไปเจอเราทันทีแอป Voice ที วี ดูรายการเราวนไปทั้งวัน
แล้วจริงๆเราก็มีแอปเราไม่ใช่เหรอคุณเก๋
อืม
ไม่มีละฮะเคยมี
ตอนนี้ไม่ได้
อ้าวเหรอ
ไม่ได้ทำแล้ว
ทำแล้วครับ เราเรายุติการพัฒนาไปสักพักหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรก็มีช่องทางที่เป็น
เหรอ
Facebook YouTube ให้ติดตามชมอยู่นะครับ แต่ว่าฝากย้ำนะครับว่าตอนนี้ Voice ที วี มีสินค้าของตัวเองผลิตออกมาขาย ซึ่งอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าพอเราเป็นทีวีดาวเทียมบ้างทีวีออนไลน์บ้างเนี่ยโฆษณามันหายากและ
ครับ
อืม
พูดกันตรงๆเลยว่าเราถึงต้องผลิตสินค้าออกมาขายเนี่ยฮะอย่างที่อยู่ข้างหน้าเราตรงนี้หมวกเนี่ยฮะ
นะฮะ หมวกนะครับ
หมวกเอ่ยกระเป๋าเอ่ยที่วางมือถืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นะ ถุงนะ นะฮะเราก็พัฒนาไปสู่น้ำพริกกุ้งคางกุ้งแล้ว
ใช่
นะฮะไม่รู้อนาคตจะไปถึงไหนบ้างแต่ว่า
เดี๋ยวจะมีรูมสเปรย์
Room Spray
ตามมานะครับ แล้วก็มีอีกหลายอย่างค่อยๆพัฒนามานะครับ
อ่า
ก็อุดหนุนสินค้าเราได้เพื่อที่เราจะได้มีแรงในการผลิตรายการต่อไปนะครับ
นะ ง่ายๆเลยนะครับไป Google เขียนคำว่า Voice Plaza เดี๋ยวมันลิงก์ก็ขึ้นมาเราไม่ได้มีสินค้าเพียงเท่านี้นะครับยังมีสินค้าหลากหลายนะ
ครับ
อืม
ที่เราสามารถที่จะสนับสนุนเราได้อย่างต่อเนื่องเช่นกาแฟเป็นต้น
ใช่
ขายดีเลย
ครับ
อืม
นะฮะแล้วก็มีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับเพื่อสุขภาพ
อืม
เพียบนะฮะเข้ามาดูกันได้นะครับ
นี่แล้วแล้วใครซื้อกาแฟ Voice ไปแล้วทำไม่ค่อยเป็นเนี่ยนะครับ แนะนำว่าอาจารย์วิโรจน์ไปช่วยหาอุปกรณ์ French Press มาอาจารย์พิษเห็นยัง
เห็นแล้ว
อ่า
แต่ยังไม่รู้จะไปทำอะไรของผมเพราะผมไม่ได้ทาน
เออ
ไม่ได้ทานกาแฟ
กาแฟ
ชงชา
แต่ว่าพี่เอาไปชงชา
น่าจะเอาไปชง
ก็ได้
ได้
ชาได้
เออ
ชงชาได้นะฮะแล้วก็เอาไปทำโคบริวก็ได้จะเอาไปฟลอตนมก็ทำได้หมดนะฮะ
เออ ใช่ เออไปตีนมไปตีนม
เออทำไม่เป็นสักอย่างไอ้
นะฮะ
ครับ
นะ
แล้วใส่ชาพวกนี้ได้ไหมอ่ะชาตามมืออ่ะจะได้ไม่ต้องซื้อถุง
ได้
ได้ฮะ
ได้สิ
ได้ครับ
แต่อันนั้นน่ะน่าจะ work เพราะว่าไอ้ไอ้ถุงชาถุงกาแฟสมัยก่อนมันขี้เกียจซักนะมันดู
ได้
อ่า
สกปรกไง
อ่าก็เนี่ย
ใส่ได้เลยครับ
ก็
ใช่ไหม
ใส่
ถ้าเกิดอาจารย์พี่อยากกินชาแบบชาแดงๆแบบที่เรากินกันใช่ไหม
เออนั่นแหละชา
อ่า
อาจารย์พี่ก็ซื้อเครื่องของอาจารย์วิโรจน์ไปเท่าไหร่นะ
แดงๆชาไทยอ่ะ ไทยที
เก้าร้อยเก้าสิ
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าร้อยเก้าสิบ
รวมส่งให้เราด้วย
ใส่ผงชาไปเลยใช้น้ำ
อืม
อา
ร้อนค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 นแล้วก็กดฟืบลงไปเนี่ยก็ได้
แล้วก็กดลงไป มันก็จะทำให้ผงเนี่ยมันไปอยู่ด้านล่างไม่มีผงติดขึ้นมาแน่นอนเพราะว่าเป็นแบบเครื่องกรอง
อา อันเนี้ย อา
อ่า
สองชั้นอ่า
อา
นะเลือกแล้วแล้วก็เป็นแก้วทั้งอันเลยแล้วการเป็นแก้วเนี่ยมันจะไม่ทำให้อ่าเขาเรียกว่าการกดเนี่ยมันฝืดนะ
อา
ใช่
ครับมันจะค่อนข้างลื่นเพราะว่าถ้าเป็นพลาสติกเนี่ยจะฝืดและโดนความร้อนมันอาจจะขยายอาจจะหดได้กระจกเนี่
อืม
ครับ
ยชัวร์นะครับ
ครับอ่ะงั้นเรามาเริ่มข่าววันนี้ที่เราตามกันมาตั้งแต่เช้าดีกว่านั่นก็คือกรณีของคาร์ม็อบนะ
ครับ
อืม
ฮะคือคาร์ม็อบวันนี้มีการจัดหลายจุดคือไม่เพียงแค่ในกรุงเทพมหานครเท่านั้นมีการจัดในต่างจังหวัดด้วยแต่ว่าที่กรุงเทพเนี่ยมีการรวมตัวกันหลายจุดก็จะเป็นกลุ่มของคุณหนูริ่งสมบัติบุญงามอนงค์มีกลุ่มของราษฎรที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ครับ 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 ครับ
นี่ของคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ comeback
นี่
นะฮะ
อืม
ครับ
โอ้โหมันเลยนะฮะ
อืม
แล้วก็ จากกรณีนะครับศิลปินเพื่อราษฎรนะครับนำโดยอาเล็กโชคร่มพฤกษ์นะครับพร้อมกับกลุ่มเสื้อแดงทยอยเดินทางเข้ามารวมตัวกันที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์หน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ตามนัดหมาย
ครับ
สิบโมงก่อนเคลื่อนขบวนนะครับไปที่วิภาวดีรังสิตเพื่อร่วมขบวนกับ ของคุณสมบัติบุญงานองมอนงหรือบก.หลายจุดนะฮะโดยบรรยากาศทั่วไปมีการปราศัยวิจารณ์การทำงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
ครับ
อืม
รวมไปถึงคุณอนุทินนะครับชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจนในที่สุดนะครับผมว่านี่คือไฮไลท์นะที่ทุกคนรอกันคือเวลาสัก สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อก็เดินทางนะครับมาถึงบริเวณแยกราชประสงค์พร้อมให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้ตนออกมาแสดงร่วมพลังนะครับกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเพื่อเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงอำนาจการบริหารหาทางรอดให้กับคนไทยที่กำลังเผชิญวิกฤตโควิด สิบเก้า และรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์หมดสภาพในการบริหารหมดสิ้นความเชื่อมั่นจากประชาชนแล้วอย่างสิ้นเชิงและมาตรการที่ดำเนินการไม่ประสบความสำเร็จเต็มไปด้วยปัญหาคนไทยตายเพิ่มขึ้นทุกวันท่ามกลางอนาคตที่มืดมนเราจึงเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงวันนี้เป็นภาระของทุกคนของทุกฝ่ายที่ต้องออกมาเรียกร้องและเชิญชวนให้ร่วมกันเปลี่ยนแปลงอย่างสันติและต้องเป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตยนะฮะภายใต้บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญทั้งนี้ตนเห็นว่ารัฐบาลไม่ต้องการให้ประชาชนนั้นออกมาชุมนุม
ซึ่งหลังจากนั้นคุณณัฐวุฒินะครับได้ขึ้นรถปราศัยบริเวณแยกราชประสงค์ว่าวันนี้คนเสื้อแดงกลับมาเพื่อบอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพวกซึ่งเคยอยู่ในสอช อยู่ในขบวนการอำนาจปราบปรามประชาชนว่าออกไปได้แล้วเพื่อทางรอดของคนไทยทั้งประเทศจากวิกฤตโควิด สิบเก้า เราไปฟังเสียงของคุณณัฐวุฒิบางช่วงบางตอนกันดูครับ
แต่ใส่เสื้อตัวนี้มายืนที่นี่ เพื่อบอกคนทั้งบ้านทั้งเมือง ว่าไอ้ควายแดง ไอ้คนโง่ ไอ้บ้านนอก ไอ้ไร้การศึกษา ไอ้ถูกเขาจ้างมา ไอ้ม็อบรับจ้าง ไอ้พวกนี้แหละที่ถูกยิงตายเกลื่อนถนนเมื่อสิบกว่าปีก่อนวันนี้มันกลับมาแล้ว ปฏิเสธอำนาจนอกระบบ ปฏิเสธอำนาจพิเศษทุกกรณี เราจะเปลี่ยนแปลงโดยอำนาจสูงสุดคืออำนาจอธิปไตยของประชาชนเท่านั้น แล้วขอบอกไปยังทุกเครือข่าย ทุกกลุ่มทุน ทุกกลุ่มอิทธิพล ทุกกลุ่มผลประโยชน์ ที่อุ้มชูสนับสนุนพลเอกประยุทธ์อยู่ นี่เป็นเรื่องระหว่างพลเอกประยุทธ์กับประชาชนอย่าขวางทางประชาชน ปล่อยวาง และปล่อยมือจากการอุ้มชูพลเอกประยุทธ์เดี๋ยวนี้ไม่งั้นชิบหายไปด้วยกัน
นี่คือจุดที่ราชประสงค์นะครับแต่อาจารย์พิษที่อีกจุดหนึ่งก็คือ
ครับ
เพนกวิน
การรวมตัวของบรรดากลุ่มราษฎรเข้าไปที่
อ่าเพนกวินไผ่พวกนี้
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อืม นะฮะโดยเวลาประมาณเที่ยงสามนาทีนะอาจารย์พิษนะครับและท่านผู้ชมนะฮะคุณพริชชีวรักษ์หรือเพนกวินแกนนำราษฎรนะครับก็ขึ้นกล่าวปราศัยตอนหนึ่งนะฮะว่าใครที่เกลียดพลเอกประยุทธ์และองคาพยพเข้าไส้ร่วมกันบีบแตรให้ตลอดเจ็ดปีขอให้ฟังแตรนี้ว่าได้ก่อกรรมทำเข็ญอะไรไว้กับประชาชนไว้บ้างและวันนี้พวกเราจะมาไล่ประชาชนจะรวมตัวกันขับไล่ครั้งแล้วครั้งเล่าแต่พลเอกประยุทธ์และพรรคพวกก็ยังหน้าด้านหน้าทนไม่สนใจว่าประชาชนเรียกร้องอะไรแต่กรกฎาที่ผ่านมาเป็นเดือนที่สะท้อนถึงความล้มเหลวของพลเอกประยุทธ์ต่อสายตาประชาชน
ครับ ครับ
เพนกวินบอกนั่นนะครับว่าขอใช้พื้นที่ตรงนี้ประกาศว่าประยุทธ์มีเวลาเจ็ดวันอย่างเป็นทางการในการพิจารณาตัวเองว่าจะเห็นแก่ประเทศด้วยการถอนตัวออกไปหรือลงจากตำแหน่งเสียดีๆก่อนถึงวันที่เจ็ดถ้าลงตอนนี้ยังมีทางรอดถ้ารอถึงวันที่เจ็ดจะไม่มีคำว่าประนีประนอมประชาชนจะตามล่าคุณครั้งนี้ไม่มีคำว่าแพ้หรือถอยแต่ประการใดฟังเสียงเพนกวินกันดูครับ
ครับ
ขอประชาสัมพันธ์ว่าเข้าใจ ว่าบ้านประยุทธ์ใครๆก็อยากบีบแต่ผมก็อยากมาแค่บีบแต่ตรงนั้นแต่พอทุกคนอยากบีบบีบกันคนละนิดคนละหน่อยเดี๋ยวเรายูเทิร์นกลับมาผ่านกันมาบีบอีกขาไปก็บีบขากลับก็บีบวันหลังผ่านมาก็บีบ มากมายขนาดนี้มากประดุจสายธาร มากประดุจสายน้ำที่ต่อให้บัตรประยุทธ์จะเอามาจะเอาคอนเทนเนอร์มากั้นหรือจะเอาเขื่อนมากั้นเลย ก็ไม่สามารถที่จะต้านทานคลื่นกระแสของมวลชนเราได้ ในการต่อสู้ปีที่แล้วที่ผ่านมานั่นคือการเปิดเพดาน นั่นคือการเอาชนะกันในระยะยาว
คืออาจารย์พิษเราจัดรายการกับอาจารย์พิษได้เห็นภาพตู้คอนเทนเนอร์ไหมอาจารย์วิโรจน์
ครับ
อืมคุ้นมากเลยเนี่ย
เห็นโหแน่น
มาเร็วเร็ว
<laughs> มาอย่างเร็ว
มาเร็วกว่าไฟเซอร์
เออคอนเทนเนอร์มาเร็วกว่าไฟเซอร์
มาเร็วกว่าไฟเซอร์ นะฮะ
เออ
แล้วก็ช่วงเย็นก่อนเราเข้ารายการเนี่ยก็เห็นบอกว่าฉีดน้ำแล้ว
ครับ
ฉีดกันข้ามถนนด้วย
อืม
ตกลงฉีดยังไงไม่เข้าใจแปลว่าคนลงมาจากรถกันเหรอครับหรือยังไง
เปล่าฮะก็ฉีดล้างรถให้อะครับ แต่ว่าที่อ่ามีแก๊สน้ำตาเนี่ยนี้จะอยู่ในบริเวณดินแดง
เหรอ
อืม
นะฮะ
เอ้านี่ถ้าเกิดไปฉีดรถเขาเนี่ยแล้วรถเขาเป็นรอยเป็นอะไรนี่ฟ้องได้ไหมอ่ะ
อืม
ก็เขาขับรถของเขาอยู่เฉยๆอ่ะรถติดอยู่อะไปฉีดรถเขาอ่ะ
อืม อืม อืม
อืม
เออหรือนี่เป็นการบริการล้างอัดฉีดด้วยภาษีประชาชน
นะ ไม่ได้บริการหรอกครับ คือผมคิดว่าวันนี้ทุกอย่างมันเป็นไปได้ด้วยดีนะ ระดับหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้คือกรณีภาพของดินแดง แต่ว่า รัฐเองเนี่ยก็ต้องการที่จะทำให้เห็นว่านี่มันอาจจะนำไปสู่ความวุ่นวายได้
ไม่คือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็
คือผมกำลังสงสัยว่าเขาทุกคนเขาอยู่ในรถอ่ะแล้วคุณจะขว้างแก๊สน้ำตาคุณจะทำอย่างนี้ทำไม
นะแต่แก๊สน้ำตาเนี่ยนี่กรณีของมอเตอร์ไซค์ฮะ ก็คือมอเตอร์ไซค์มีการจอดและมีการลงบนถนนนะตรงนี้นะฮะ
อ๋อ
แต่ก็ถามว่ามันเกินเหตุไปไหม
อ๋อครับ อืม
นะฮะ ทั้งๆที่เราก็มีสิทธิ์ที่จะประท้วงนะฮะ ลองย้อนกลับไปสัก เจ็ดแปด ปีก่อนเนี่ย พวกคุณชัตดาวน์กรุงเทพกัน พี่ตำรวจทำอะไรกันบ้างตอนนั้น
อ้าวก็ณวันนั้นรัฐบาลวันนั้นไม่ได้ทำอะไรไงฮะอ่า
อืม อืม
ไม่ได้ทำอะไรประชาชนแต่ว่ารัฐบาลวันนี้คือคุณเห็นประชาชนเห็นต่างอะไรไม่ได้เลยนิดเดียวคุณก็จัดการมีการไปยึดรถ
นะ
ขยายเสียงที่นนทบุรีก็มีใช่ไหมครับเออมีหลายกิจมีหลายเรียกว่าหลายที่เนี่ยเจอปัญหาเหลือเกินนะครับอืมทั้งที่ประชาชน
อืม ฮะ เนี่ยฮะ
สรุปวันนี้เขาพูดถึงข้อหาอะไรไหมอะผมฟังตั้งแต่เช้ามีแต่
ก็ออกมา
เขาก็
เตือนแต่ว่าอะไรคือข้อหาข้อหามั่วสุมเหรอ
อ๋อแน่นอนพรกฉุกเฉินไงพี่
ไม่ไม่คือมันจับคนคนไปไม่ได้ไง
อืม
เขาจับคนไปไม่ได้แต่เขาลิสต์ชื่อแกนนำแล้วประมาณสามสิบ
จับได้แต่แกนนำใช่ไหม
ราย อ่า
ใช่
เออ
คือรองผบชนบอกว่ามีสามสิบคนที่เข้าข่ายถูกดำเนินคดี
อืม
อืมอันนี้น่าสนใจนะว่าโอ้ม็อบมากันเยอะแยะขนาดนั้นจับได้สามสิบคน
เออ อืมเป็นชื่อเป็นชื่อข้อมูลถามว่าเป็นแกนนำไงฮะ
แล้ว เออแล้วประเด็นคือก็ต้องไปนั่งถกเถียงกันอีกว่าใช่หรือไม่ใช่
นะฮะ เหตุผลของเขาเนี่ยนะครับ
ใช่ไหม
ก็บอกว่าเป็นการรวมตัวการจัดกิจกรรม
เขา อืม
ตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปจัดกิจกรรมที่ลักษณะเสี่ยงต่อการระบาดของเชื้อโรค
อืมนั่นแหละ
อืม
อืม
ครับ
อืม
นะฮะ เหมือนทำไมเรารู้สึกเหมือนถูกเลเบลว่าเป็นเชื้อโรคยังไงไม่รู้
ลำบาก
<laughs> พี่เค
เออปกติปกติปกติ
นะฮะ ปกติใช่ไหมฮะ
อืม ไม่คือ
เออ
นะครับ
มันยังไงอะ คือเขาเรียกอะไรนะตอนนี้เราอยู่ในสภาวะที่ผมเขาจะเขาใช้คำว่าอะไรนะวาทกรรมเปรียบเปรยอ่ะคือ metaphor เนี่ย
อืม อืม
ใช่ไหมก็คือมันต้องมีอะไรที่แบบเป็นของสกปรกใช่ไหม
อืม
อืม
ฮะซึ่งตรงข้ามกับความสะอาดคือทุกอย่างในโลกนี้เมื่อเข้าอยู่ในโหมดของสงครามมันต้องมีขาวมีด
อืม
อืม
ำ ใช่ไหมแล้วก็มันแต่ว่าไอ้ไอ้เรื่องสงครามเนี่ยความมันมันอยู่ตรงนี้คือมันเป็นสงครามซึ่งเขาเรียกว่ามันมันมันไม่มีทางหยุดไง
อืม
อืม
คือคุณสามารถใช้คำนี้อ้างไปเรื่อยๆว่าเรายังอยู่สถานในสถานะสงคราม
อืม นะฮะ
ไปเรื่อยๆนะครับว่าคุณกำหนดชัยชนะคุณไม่ได้อะคุณก็ต้องอยู่ด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าไม่อยู่มันจะมากกว่านี้ถ้าไม่อยู่มันจะมากกว่านี้ตลอดไง
อ่า นะ ก็ manufacture crisis ไปเรื่อยๆพี่พี่จันพิษใช่ไหม
ใช่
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 ทำให้เหมือนว่าอุ้ยเรากำลังเจอวิกฤตตรงนั้นตรงนี้ต้องร่วมแรงร่วมใจตรงนี้ตรงนั้น
อืม
ใช่
ทำไม่ได้แต่ว่า
อ่า
ไอ้สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยคุณก็ทำลายสิทธิเสรีภาพของประชาชนในประเทศนี้ด้วย
อ่า เออคือเรื่องเนี้
อืม
ใช่ไหมฮะ
ยนะคนที่จะพูดได้ดีที่สุดและจะเข้าใจได้มากที่สุดนะคือสลิมกลับใจ
อืม
เพราะ
อ๋อ
อ่าวันนี้คุณลูกนัทนะ
ว่าเพราะว่าในในเอ่อในในเวลาเดียวกันน่ะ
โอ้วันนี้เห็นเห็นรถคน เห็นรถคนลูกนัดไหม
เออ
อืม Range Rover ฮะ
เออ
อ่า
นั่นแหละคนอย่างคุณลูกนัทเนี่ยแหละจะเข้าใจเยอะต้องขออนุญาตใช้ตรงๆเพราะคุณลูกนัทเขาก็เรียกตัวเองว่าสลิมกลับใจใช่ไหมครับ
อืม อืม
อืม
เพราะว่าเวลาที่อยู่พวกเดียวกันเนี่ยนะครับเวลาอยู่พวกเดียวกันเนี่ยคุณก็บอกอย่าออกมาต้านให้สามัคคีกันไว้แต่
อืม
อืม
พออยู่ฝั่งตรงข้ามกันคุณก็บอกว่าคุณทนไม่ได้แล้วคุณต้องออกมาเปลี่ยนเดี๋ยวนี้
อืม
อืม
ใช่ป่ะคือมันเห็นอยู่อะว่ามันเป็นแบบนี้
อืม อืม
อืม
นะครับเออ
ไม่แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าจากนี้ไปเนี่ยวันที่เจ็ดเนี่ย กลุ่มราษฎรจะทำอะไร
ครับ
อืม
เออ
โอ้
เขา
เออ
ผมว่ามาเรื่อยๆครับ
ยังไม่เปิดเผยนะยังไม่ให้รายละเอียดเท่าไหร่
เออยังไม่ได้ให้รายละเอียดนะว่าวันวันที่เจ็ดนั้นจะมีอะไร
นะฮะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าข้อหาที่บรรดาสลิ่มมาจากว่าไอ้พวกที่ออกมาเนี่ย
นะฮะ
ได้เงินจ้างมา งานเนี้ย
นะฮะ
คนที่มีรถก็ไม่ใช่น้อยนะครับ
ครับแล้วพี่ส่วนใหญ่รถแพงๆด้วยที่ผมเห็น
อ่า เออ
นะ
เออ
ก็เยอะอยู่นะ
นั่นไง
นะฮะ
เออ คือเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลบวัฒกรรมสลิ่มว่าไอ้พวกนี้เป็นเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นคนที่เอ่อม็อบสามร้อยห้าร้อย
เออ แหมหรือเขาจะบอกว่าเนี่ยพลเอกประยุทธ์ทำเศรษฐกิจดีพวกควายแดงก็เลยมีรถแล้ว
โอ้
ก็เลยใช้รถเป็นม็อบแทนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมละกลัว
อ๋อ
คุณ
ใจจริงๆ
คุณอย่าด้อยด้อยค่า ไอ โอ ดิทำงานทั้งวันได้สามร้อยห้าร้อยเนี่ย ไอโอ
<laughs> นะ
มากเลย
นะ
เออ
คือเดี๋ยวนี้นะไอ้คำพวกนี้ว่าถูกจ้างมาเนี่ยมันไม่ได้ใช้กับม็อบมันถูกใช้กับ
อืม
ไอ โอ
อืม
ใช่
ใช่ป่ะ
อืม
ใช่
เนี่ยอย่างวันนี้เราดูรายการเราบางทีก็จะมี ไอ โอ ขึ้นมาแล้วเราจะเห็นเกรดของ ไอ โอ นะ
อืม
ฮะ
ไอ โอ ประเภทแบบไม่ได้เรื่องเลยกับ ไอโอประเภทแบบพยายามมากเลยแล้วก็ดูเหมือนว่าคนเป็น
เอ้ย articulate หน่อย
ไอ โอ แบบ ไอ โอ จิตอาสามากอ่ะคือ
อ่ะหลัง
เออไอโอจิตอาสาเนี่ย
รู้สึกว่า
หลังๆเกลี้ยวกล่อมหมดแล้วหลังๆเกลี้ยวกล่อมกันหมดแล้วทนไม่ไหวแล้ว
น่าสมเพชเนาะ เออไอโอจิตอาสาที่เป็นสิ่งที่น่าสมเพชที่สุดแล้วล่ะอืม
นะ นะ
ไม่มีใครรัก
<laughs>
อืมเลยต้องทำเองแล้วคิดว่าเขาจะรักมากขึ้น
นะ โอ้โห นะฮะแต่นอกเหนือจากกรุงเทพวันนี้มีคาร์ม็อบที่อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นที่โคราชนะฮะ
โอ้ใช่
อันนี้กิจกรรมเนี่ยเริ่มตอน
ครับ
สิบสี่ เอ้ยโทษนะฮะ สิบหกนาฬิกานะครับที่บริเวณหน้าลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือย่าโมนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
โดยกลุ่มแนวร่วมเยาวชนโคราชมูฟเมนต์และคนโคราชรักประชาธิปไตยนัดรวมพลนะครับผ่านกลุ่มเพจโคราชมูฟเมนต์แล้วก็โคราชโนเผด็จการจัดคาร์ม็อบเช่นเดียวกันนะฮะ
อืม ก็ทางด้านจุดยืนของกลุ่มโคราชเลือดใหม่บอกว่าจุดยืนเรียกร้องแทนชาวโคราช
ก็ บนไป
รัฐบาลต้องจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์
อืม
มาฉีดบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ด่านหน้าอย่างทั่วถึง
อืม
คือดูสิขนาดไฟเซอร์มาเนี่ยนะ
นะ
ยังกลายเป็นปัญหาคือมุบมิบอีกก่อนหน้านี้ด้อยค่าไฟเซอร์กันจะตาย
ใช่ไหมฮะ และยังไม่นับนะพี่เก๋ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงวันนี้นะฮะก็มีข่าวลือว่ามีบรรดา
ครับ
วี วี ไอ พี เนี่ยก็ได้ฉีดกันไปแล้วด้วย
มีบางคนไปฉีดถึงบ้านมีคนส่งรูปมาให้ดูเห็นแล้วว่าโอ้โหหน้าด้านขนาดนี้ด่าหน้าไม่ได้แต่หน้าด้าน
อ่าใช่ฮะ
คือ
ได้เนี่ย
ฮะ
ที่น่าน่าสนใจมากในในแง่ของม็อบที่เกี่ยวพันกับการเมืองตอนเนี้ย
อืม
ผมรู้สึกว่า เขาไม่ได้ออกมาเรียกร้องให้ตัวเขาเองก่อนด้วยนะ
อืม
ใช่
คือเขาออกมาเรียกร้องให้บุคลากรทางการแพทย์ก่อนอะ
ใช่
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 ใช่ไหมแล้วบรรดาบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยยังจะมองคนพวกนี้เป็นแบบควายแดงหรือเป็นสามกีบอยู่อีกเปล่าอ่ะ
โอ้โห ผมว่าบุคลากรทางการแพทย์
คือเขาออกมาสู้เพื่อคุณน่ะ
เขาก็มีแนวรบของเขาแล้วพี่อย่างที่ป้ายที่ติดที่ศิริราชใช่ไหม
เออ
เออ
นะฮะไม่นับลูกศิษย์ไม่นับอาจารย์กันแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ใช่
มัน
คือปัญหา
อืม
ก็เขาก็มีแนวรบของเขาอยู่
ของ ตอนนี้ริมน้ำเนี่ยโอ้โห
อืม
ไม่ไหวตอนนี้สั่นสะเทือนมากนะครับริมน้ำตอนนี้เออ
นะ เออ
ผมเพิ่งรู้ว่านอกจากริมน้ำแล้วเนี่ยมีริมรางแล้วก็ริมสวน
เอามีด้วยเหรอฮะ
เอาเหรอ
ริมรางคือรามา
อ่ะ อ่า
อ่า
ริมสวนคือสวนลุมอ่ะ
อ่า
<laughs> โอเคแถวแถวบ้านอาจารย์เอ้ยแถวที่ทำงานอาจารย์พิษ
<laughs> นั่นแหละก็มีสามริม
นะฮะ นะ
ริมน้ำ
เหรอฮะ
โอ้โห
ริมรางริมสวน
เด็ดเด็ดทั้งร้านทั้งมิสเตอร์ค็อกเทลทั้งมิสเตอร์สารพัด
อืม
เออ
นะ
อืมแต่ตอนนี้
นะ
นะ
เดี๋ยวนี้เขามีอันใหม่
ฮะ
อะไร
เราก็ห่วงอะไอ้ค็อกเทลนี่นับว่าแย่แล้วนะ
เออ
ฮะ
อันใหม่นี่คือแนวหัวน้ำปลาเลยละคือแบบ
เออ
หัวเชื้อหัวเชื้อ
เราก็ไม่แน่ใจว่าไอ้หกหกอะไรนะหกโดสต่อหนึ่งขวดเนี่ยจริงๆเมืองไทยนี่มันจะเป็นแบบพวกยุคเราหนุ่มๆอะแบบชีวัตปลอมอะไรอย่างงี้มาป่าวะ
อ่า อ่า เออ
อืม
นะ
ใส่หัวแล้วเขย่าเอาเองป่าวะคือ
มีแต่หัว นะ
อ่า
แบบ
และไม่เพียงที่
เออ
ไม่เข้าใจ
โคราชนะครับมีภาคใต้มีต่างๆมากมายอีกจุดหนึ่งก็คือไปพากันไปที่ลำปางครับที่
โอ้โหที่ลำปางนะ
ครับ
ลำปางก็มีประชาชนเป็นจัดคาร์ม็อบนะครับบีบแตรไล่พลเอกประยุทธ์โดยมีการบอกว่ารัฐบาลเนี่ยจัดการปัญหาโควิดล้มเหลว
อืม
ครับ
เอ่อมีการใส่เสื้อดำขับขี่รถจักรยานยนต์รถสามล้อรถยนต์ทั้งเก๋งกระบะมาร่วมกิจกรรมที่สวนสาธารณะเขลางนคร
อืม
นะฮะส่วนก็ในพื้นที่ตรงนั้นก็เจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายความมั่นคงทั้งตำรวจทหารในและนอกเครื่องแบบก็สังเกตการและรักษาความสงบเรียบร้อยอย่างใกล้ชิดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
ครับ ครับ
อืม
คือผมไม่เข้าใจว่าที่กรุงเทพเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันจะยังไงฮะเอ่อ เฉียดไปตรงรอหนึ่งเนี่ยทำยังไงเป็นพื้นที่สงครามอ่ะ ต้องคอนเทนเนอร์มาตั้งปิดถนนอะไรสารพัดกันไปหมดเนี่ยคือ
ครับ
พลเอกประยุทธ์แกกลัวอะไรนักหนาฮะ
เอ๊ะพลเอกประยุทธ์นี่เขาเป็นคนที่แบบเป็นคนที่อยู่บ้านตำแหน่งเนี่ย
อืม
ที่มีบริเวณกว้างที่สุดในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้เลยปะ
อ่ะจริง
มีใครที่มีบ้านใหญ่ขนาดพลเอกประยุทธ์ไหม
นั่นอยู่ในกรมทหารน่ะ
แบบอยู่ในค่ายเลยไหม
เออ
<coughs> ก็
เออไม่คือเป็นเป็นผู้นำเป็นผู้นำประเทศที่
ก็นี่ไงก็ยุคนั้นก็บิ๊กบังไงบิ๊กบังไงสนธิคุณสนธิก็เคยอยู่ในค่ายทหารนั่นนั่นนั่นคือดาวสิบเอ็ดไง
กินพื้นที่ประชาชนมากที่สุด ใช่ไหม
อืม
อ่าโอ้โหราบสิบเอ็ดใหญ่กว่าราบสิบเอ็ดใหญ่กว่าอันนี้นะครับแต่อันนี้นี่ก็ไม่น้อยทีเดียว
อ่า อืม
นะ
ครับ
นะครับโอ้จริงๆบ้านผมนี่เท่ารูหนูเลยสิบเจ็ดตารางวาเนี่ย
อืม อืม
โอ้โหคุณประยุทธ์นี่พื้นที่แบบสุดยอดจริง
ไม่แต่แต่คุณคิดดูสิว่าคุณ ใครก็จะบุกเข้าไปในค่ายทหารต้องเอาคอนเทนเนอร์มากั้นขนาดนั้นมันมันสะท้อนถึงความหวั่นไหวอะไรขนาดนั้นน่ะ
นะ เปราะบางมากนะ
เออแล้วอย่างที่เรารู้กันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าจะปิดล้อมจริงๆเนี่ย
นะฮะ
กรมนี้มันเข้าได้หลายทางนะเขาก็ปิด
อืมมันไม่เขาไม่ได้เดือดร้อนหรอกเขาก็ไปเข้าฝั่งพหลโยธินได้
หรือเขาใช้เฮลิคอปเตอร์บินก็ได้ถ้าเกิดเขาจะนั่งเฮลิคอปเตอร์ก็ลงกลางตรงนี้ก็ได้ถ้าคุณจะไปไหนอ่ะ ถูกป่ะ
จริงแต่ผมผมรู้สึกว่าไอ้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยจุดที่เปลี่ยนสำคัญคือถนนวิภาวดีจะกลายเป็นถนนทางการเมือง
อืม
นะครับใช่
ใช่
ยัง
ไหมแล้วก็มันมันค่อนข้างสะดวก
แหม มันเหมาะกับกิจกรรมแบบนี้ไง
โดย
อ่า
อืม
เฉพาะวันศุกร์ไอ้แม่ขอโทษวันอาทิตย์เนี่ยจะสะดวกมากเลยเพราะว่าคนไม่ได้ใช้พื้นที่นี้ตลอดแล้วก็พูดง่ายๆบริเวณนี้เป็นพื้นที่มันไม่ได้ต่างจากราชดำเนินนะในความหมาย
อ่า อืม มันมันมีทางยกระมันมีทางยกระดับด้วยใครที่ไม่เกี่ยวก็ขับขึ้นทางด่วนไปเลยอืม
เออ อันนี้ดีกว่าด้วย ใช่เพราะว่าเออเขาเรียกอะไรสถานที่ราชการโดยรอบเนี่ยเว้นแต่ตรงโรงพยาบาลผ่านศึกเนี่ยถ้า
เออ
อ่า
ถ้าเคลียร์ตรงนั้นได้เนี่ยนะครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เอ่อชุมนุมแล้วไม่ได้สร้างความเดือดร้อนเท่าไหร่นะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าคนสามารถเข้าสุทธิสารผ่านพหลโยธิน
อืม
อืม
หรือถ้าจะไปอีก
อืม
part หนึ่งใช่ไหมครับก็ไปเข้าดินแดงโดย
อืม
อืม
ผ่านทาง
รัชดาไปอืม
เอ่อเออรัชดาหรือเส้นห้วยขวางได้ฉะนั้นพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ซึ่ง
อืม
เออแล้วจริงๆพี่หนูหลิ่งก็พูดใช่ไหมครับว่าเออมันเป็นพื้นที่ซึ่งมันมันไม่มีไฟแดงเว้ย
อืม
มันไม่มีแยก
อืม
นะฮะแล้วจริงๆเนี่ยคนมันสามารถที่จะขึ้นขึ้นไปข้างบนโดยไม่ผ่านข้างล่างก็ได้
อืม ครับ
นะฮะ
นะฮะ
แต่ว่าวันนี้ต้องยอมรับนะว่าการมี Clubhouse เนี่ยมันเหมือนกับเป็นช่องทางในการสื่อสารแบบเรียลไท
อ่า
ใช่
ม์คือในยุคนึงเนี่ยเราใช้
แล้วครับ
walkie talkie ในการคุยกันฮะ
ครับ
อันเนี้ย ก็ถือว่า
นะ แล้วแล้วเขาบอกว่าในการชุมนุมในบางจุดเนี่ยนะฮะก็คือเอาไอ้ที่เขาคุยกันอยู่ในคลับเฮาส์แหละเปิดให้ประชาชนที่อยู่ในรถฟัง
เออ อืม
อ่าโอ้โห
ฟังกันไปพร้อมกันเนี่ยแหละ
แล้วเขาก็จะบอกกันว่าใครอยู่ท้ายแถวตรงไหนคือเมื่อก่อนเนี่ยจะต้องมีพิธีกรดำเนินรายการกลางแบบจสร้อยใช่ไหมแบบเป็นแบบพี่
สุดยอดจริง ฮะ
อ่า
ตวงอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนั้นนี่คือเขาบอกกันเลยว่าคุณอยู่ไหนท้ายแถวอยู่ไหนคือบอกกันเองได้หมดเลยนะครับ
อ่า นะ
อืม
แต่ว่าพอเห็นภาพคาร์ม็อบออกมาแบบนี้ครับหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลหรือว่าท่านใหม่โพสต์ข้อความบน Facebook ครับ
ครับ
บอกว่าเปิดประเทศเถอะครับถ้ายังปล่อยให้ม็อบออกมาเสรีได้ขนาดนี้ ไม่สงสารคนอื่นบ้างหรือ
อืม
ยังไงก็รักษาตัวเองให้รอดแล้วกันโควิดมันไม่เข้าใครออกใคร ทำไปตามสั่งกันเลยครับแล้วจะได้ฮีโร่ตัวจริงออกมาปราบยุคเข็ญและความวุ่นวาย หรือไม่ก็อีกอันนึงคือ
มีอีกทางหนึ่งให้เลือกคือประกาศกฎอัยการศึกพูดง่ายคือมีให้สองทางเลือกอ่ะหนึ่งคือเปิดประเทศกับสองประกาศกฎอัยการศึกนะฮะ
โอ้
อ่ะก็
อืมแต่ว่าพยายามอ่านพยายามอ่านในในความหมายนี้หมายความว่า อันแรกเนี่ยเหมือนกับว่าเอ่อถ้า คือเป็นการโปรรัฐบาลมากกว่าเพราะมองว่าอันหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องการเหมือนกึ่งประชดประชันว่า
อืมใช่ ใช่ฮะ
อืม
เนี่ยถ้าปล่อยให้คนออกมาได้อย่างนี้คำสั่งปิดประเทศเนี่ยมันเราล็อกดาวน์มันไม่ศักดิ์สิทธิ์ใช่
อืม
อืม
ไหมครับแล้วก็อันที่สองก็คือเปิดประเทศไปเลยแล้วก็ใช้เออขอโทษอันที่สองใช้กฎอัยการศึกไปเลย
นะฮะคุณ
อืม
ก็คือ
จุลเจิมยังไม่เข้าใจเหรอฮะก็เพราะมันปิดไงฮะคนเขาเดือดร้อนนะครับเพราะ
อืม
เออ
คุณบริหารจัดการแบบนี้ไงมันเดือดร้อน
อืม
คุณจุลเจิมมองเนี่ยไม่เคยมองว่ามันมีประชาชนอยู่ในประเทศถูกไหม
ไม่
อืม
เขาจะมองว่ามันมีแต่ผู้นำมีคำสั่งและต้องเป็นไปตามนั้นเสมอ
อืม
ประเทศมันไม่ได้ไปได้ด้วยแบบนี้
เดี๋ยวเขาไป ประชาชนที่เขาออกมาบนถนนถ้าไม่นับแกนนำเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้ผิดกฎหมายล็อกดาวน์ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
อืม
คือกฎหมายล็อกดาวน์เนี่ยเออถ้าประชาชนเขาออกมาม็อบหลังสองสามทุ่มไปแล้วเนี่ยอันอันนี้ผมคิดว่าเออ
เออ
make sense ว่าเขาไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
อืม ครับ
อันนี้เขาก็อาจจะอยากขับรถไปไหนแล้วแบบอาจารย์วิโรจน์อ่ะเออคลาสสิกอ่ะ
อืม อืม
เออเผอิญติดอยู่ในม็อบอ่ะ
อืม
<laughs> วันนี้โดนอาจารย์
ใช่ใช่
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
วิโรจน์ไม่ได้จัดรายการ Breaking View โดน โดนแซะด้วย
ว่า
เออเนี่ยบอกว่า
ไม่บอก
เอ้า
ไม่จะบอกว่าคนที่จะไปชุมนุมที่วอยซ์จะมีสามคนคือพี่ถึกนี่บอกตรงๆว่าไปชุมนุมไปเลยพร้อมไปตลอด
อ่า ฮะ
ส่วนชูวัฒน์ก็ทำเป็นว่าแบบแอบไป
เออ
อ่า
เออ
ส่วนจาวิโรจน์นี่จะมาแนวแบบผมเผอิญติดอยู่ในม็อบ
เออ
อืมคือไม่ได้ตั้งใจแบบว่าเป็นสถานการณ์แบบว่าอยู่ดีๆก็เข้าไปอยู่ในม็อบเอง
ไม่ ก็คือเลี้ยวเข้าไปแล้วเจอพอดีก็เต็มใจเข้าร่วม
เออ
เออ
อ่า
เออสไตล์นั้นจาวิโรจน์
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ
<laughs> นะ
ในช่วงหน้าชวนคุยกับอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
พูดคุยกันนะครับ ถึงศพเกลื่อนถนนนะครับ คนเป็นผู้นำเนี่ยจะปล่อยคนตายอีกเท่าไหร่นะครับ สักครู่หนึ่งกลับมาใน Talking Thailand ครับ
ก้าวข้ามความคุ้นเคยเดิมๆ ด้วยแสงแห่งความหวังที่กำลังส่องประกายท่ามกลางความมืดมิด กับกระเป๋าครบรอบ สิบสอง ปี Voice ที วี กระเป๋าที่จะเป็นตัวแทนของความกล้า กล้าที่จะฉีกขนบเดิมๆ ด้วยการใช้กระเป๋าที่มีขนาดแตกต่างออกไป เปลี่ยนผ่านสิ่งเดิมๆ ไปสู่สิ่งใหม่ที่ส่องประกายความหวังออกมาอย่างสวยงาม แม้จะถูกโอบล้อมด้วยความมืดมิด กระเป๋าใส่ความฝันขนาดใหญ่ วางจำหน่ายแล้วในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ ซื้อกระเป๋าครบรอบ สิบสอง ปี Voice ที วี แถมฟรี เสื้อยืด สิบสอง ปี Voice ที วี สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza ช็อป ดอท วอยซ์ทีวี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช